ทำไม Red Bull ถึงเร็วกว่า McLaren อย่างแท้จริงที่มอนซาในกรอบเล็กๆของประสิทธิภาพยางและระดับแรงกดนั้น Red Bull ได้พบกับจุดที่ลงตัวอันมหัศจรรย์นั่นคือที่ที่ความลับซ่อนอยู่ หากเรามองหาต้นตอของเรื่องทั้งหมดจริงๆ เราต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว และดูว่า Red Bull ไม่สามารถแข่งขันได้เลยที่นี่อย่างหายนะเพียงใด ส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของปัญหานั้นเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้สร้างปีกสำหรับมอนซาที่ถูกปรับให้เหมาะสมโดยเฉพาะ ปีกเวอร์ชันที่ถูกตัดแต่งจากปีกแรงกดต่ำมาตรฐานของพวกเขานั้นไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ที่จะทำให้รถออกจากหล่มของความไม่สมดุลได้ Red Bull ไม่ได้ทำผิดซ้ำรอยในปีนี้ รถ อาร์ บี ยี่สิบเอ็ด เป็นรถที่เป็นมิตรกว่ารุ่นก่อนหน้าอยู่แล้ว แต่ทีมยังได้เริ่มสร้างปีกสำหรับมอนซาที่เหมาะสมก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นด้วยซ้ำ แม้ว่า Red Bull จะตัดแต่งปีกหลังนั้นจนต่ำกว่าระดับของ McLaren แต่ก็ยังสูงกว่า Ferrari พวกเขากลับใช้ปีกหน้าที่มีขนาดใหญ่กว่าเมื่อเปรียบเทียบกับปีกหลังมากกว่า McLaren ปีกเวอร์ชันที่ถูกตัดแต่งเป็นพิเศษได้ถูกลองใช้ในช่วงท้ายของซ้อมครั้งที่ สาม มันทำให้รถควบคุมได้ยากเล็กน้อย สำหรับรอบ qualify Red Bull ได้เพิ่มพื้นที่ให้กับปีกหน้าอีกเล็กน้อย และมันก็ได้เปิดสวิตช์เวทมนต์ขึ้นมา ในแบบที่บางที Red Bull เองก็อาจจะไม่ได้คาดคิดไว้ เพราะมันทำมากกว่าแค่การให้สมดุลที่ดีกับ อาร์ บี ยี่สิบเอ็ด ในสนามที่ยากที่จะทำเช่นนั้นได้กับรถแบบ Ground Effect นั่นคือจุดหมุนที่แม็กได้ทดลองเล่นมาตลอดวันศุกร์จนถึงวันเสาร์ ด้วยปีกหน้าที่ใหญ่พอและปีกหลังที่เล็กพอ เขาสามารถทำให้ Red Bull ตอบสนองต่อการหักเลี้ยวเข้าสู่โค้งช้าๆได้อย่างฉับไวมาก ด้วยรถยนต์ยุคนี้ทีมต่างๆได้พัฒนาไปสู่การทำให้รถหมุนจากด้านหลังมากขึ้นเรื่อยๆ โดยใช้การหักเลี้ยวน้อยที่สุด แต่ Red Bull ที่ใช้ประโยชน์จากการยึดเกาะของพื้นผิวสนามที่สูง และการเสื่อมสภาพของยางที่ต่ำ พบว่าจริงๆแล้วปีกหน้าที่เพิ่มขึ้นมาทำให้รถตอบสนองต่อการหักเลี้ยวอย่างดุดันมากขึ้น เพื่อให้เกิดการหมุน หลังจบรอบ qualify อเล็กซ์ถึงกับไม่อยากจะเชื่อเมื่อได้ดูภาพ onboard ของแม็กซ์ที่หักพวงมาลัยไปทางขวาและซ้ายผ่านโค้งชิเคน ในขณะที่หน้ารถเพียงแค่ตามจมูกไปโดยไม่ทำให้ส่วนท้ายเสียอาการ เขาดูงุนงงอย่างเห็นได้ชัด นั่นคือหน้าต่างเวทมนต์เล็กๆที่สนามแห่งนี้ในสุดสัปดาห์นี้ได้เปิดให้กับ Red Bull ในขณะที่ McLaren เพียงแค่ทำการปรับสมดุลตามปกติกับสิ่งที่พวกเขามี โดยยอมรับว่านี่คือสนามที่พวกเขาแข็งแกร่งน้อยที่สุด โดยไม่พยายามที่จะคิดใหม่ทำใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Red Bull ที่ไม่เพียงแต่เร็วพอที่แม็กจะคว้าตำแหน่งโพลได้ แต่ยังเป็นคันที่เร็วกว่าในการแข่งขันด้วย ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน ทั้ง Red Bull และ McLaren ผมถูกจำกัดโดยยางหน้าซ้ายของผม แลนโดกล่าวในขณะที่แม็กกำลังทิ้งห่างเขาในช่วงต้นของการแข่งขัน หลังจากที่พวกเขาได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดในช่วงแรก ยางหน้าของ McLaren มีอาการเกรนนิ่งเล็กน้อย ไม่ได้หนักหนาถึงขั้นที่จะต้องเข้าพิทก่อนกำหนด แต่แค่ช้าอย่างที่แลนโดกล่าว ด้วยการที่ส่วนท้ายช่วยในการเลี้ยวเข้าโค้ง ยางหน้าจึงเพียงแค่ลอยไปบนพื้นผิว ตรงกันข้ามกับยางของ Red Bull ซึ่งกำลังยึดเกาะอย่างหนักกับมุมเลี้ยวที่ดุดันและฉับพลันที่แม็กสามารถทำได้ โดยไม่มีอาการ graining สำหรับเขา แต่มีการเสื่อมสภาพของยางที่เกิดจากการที่ผิวของมันถูกลากไปบน track และที่เกิดจากการส่งแรงกดที่มากขึ้นเข้าไปในเนื้อยาง ส่วนแรกเกี่ยวกับ graining ส่วนหลังสามารถส่งผลให้เกิดอาการบวมพอง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราเห็นในช่วง stint แรก แม็กไม่มีอาการ graining กำลังทิ้งห่าง เร็วกว่าแลนโดอย่างน้อย ศูนย์จุดสอง วินาที ซึ่งความเร็วของแลนโดถูกจำกัดโดยอาการ graining แรงกดที่มากขึ้นบนปีกหน้าของ Red Bull กำลังปกป้องพื้นผิวของยาง แต่ก็ส่งความร้อนเข้าไปในเนื้อยางมากขึ้น ซึ่งหลังจากผ่านไปประมาณ สามสิบ รอบ ก็หมายความว่ายางหน้าซ้ายเริ่มมีอาการบวมพอง แต่เมื่อถึงตอนนั้นมันก็ไม่สำคัญแล้ว เขานำแลนโดอยู่ หก วินาที และสามารถเข้า pit ช้ากว่า หนึ่ง หรือ สอง รอบได้อย่างสบายๆ และยังคงนำอยู่ อาการ graining เกี่ยวกับความต้านทานทางกลของ compound มาริโอ อิโซลาจากพิเรลี่อธิบาย มันฉีกขาด คุณทำลายมันในขณะที่คุณเลี้ยว ส่วนการบวมพองเกี่ยวกับอุณหภูมิที่สูงเกินไปในเนื้อของ compound อุณหภูมิภายในเนื้อยางไม่สม่ำเสมอ และโดยรอบที่ขอบด้านนอกมักจะเป็นจุดที่สูงที่สุด นั่นหมายความว่าคุณเริ่มสร้างฟองอากาศเหล่านี้ขึ้นภายใน compound แรงกดแอโรไดนามิกที่มากขึ้นบนยางช่วยเรื่องอาการ graining แต่ก็สามารถเพิ่มการบวมพองได้ หากคุณมีแรงกดมากขึ้น คุณจะสไลด์น้อยลง และโดยการสไลด์น้อยลง คุณจะใส่พลังงานจากแรงเสียดทานบนพื้นผิวน้อยลง ซึ่งเป็นการป้องกันอาการ graining แต่ก็ใส่พลังงานเข้าไปในเนื้อยางมากขึ้น และทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น นั่นคือ Red Bull และปีกหน้าที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งแม็กและทีมวิศวกรของเขาได้ค้นพบอย่างชาญฉลาด นั่นคือเหตุผลว่าทำไม Red Bull ถึงเร็วกว่า McLaren ที่มอนซาในปีนี้